เนี่ยผมจะบอกถ้าใครแบบมาทำเพลงแล้วอยู่ช่องผมนะ ผมจะให้ความรู้นะผม โอเคนะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งนะผมพบกับผมซีลิส ทีวีนะผม แม่วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะผมในแอป Walk band นะผมโอ้โหตบมือดิครับรออะไร นะครับผมเราก็ไม่เจอกันนานมากนะผมสำหรับแอป Walk band นี่เองนะผม ก็วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมไปเข้าเรื่องกันเลยนะผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเพลงเรารักแกนะผมของZEEMONนั่นเองนะผมเพลงนี้ก็เข้า30 ล้านไปละนะครับผม ก็มีคนขอมานะผมไม่สอนทำผมก็จะมาสอนทำในแอป ทุยในแอปWalk band ก่อนนะผมในFL ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมถ้าใครอยากให้ทำก็ต้อง คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมก็กดไลค์คลิปนี้ให้มันถึงประมาณ100ไลค์แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันนะครับผมก่อนที่เราจะทำเพลงนะครับผมเราก็ต้องมีแอป Walk band ก่อนนะครับผมแอปนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store หรือว่า App Store นะครับผมก็ iOS มึงไม่ต้องมาใช้หรอกแอปเนี้ยว่าไปใช้ GarageBand ดีกว่า <laughs> นะครับผมใน Android ก็ต้องทำใจนะผมก็เป็นได้แค่นี้แหละนะผมเพลงเรารักแกนะครับผมเราก็กดมาที่คำว่าเพลงใหม่นะครับผมแล้วก็กด ตั้งชื่อไปนะครับผมนะครับผม กดตรวจวัดไปที่50นะครับผม กดตรวจวัดไปที่50มันได้ประโยชน์อะไรมันดียังไงนะครับผมก็คือว่ามันจะทำเพลงได้นานนั่นเองนะครับผมนั่นแหละ ก็กดตกลงนะครับผมแล้วเราก็กดมาที่รูปบวกนะครับเนี่ยรูปบวกตรงนี้นะครับผมตรงมุมขวาบนนะครับผมกดรูปบวกมาแล้วก็กดตรวจวัดมาอีก50ปุ๊บ เมื่อกี้เรากด50ตอนแรกตอนที่สร้างอันนี้กดอีก50ก็จะเป็น100นะครับผม เนี่ยเลขตรงเนี้ยก็จะเลื่อนไปถึง100เลยนะครับผมเนี่ยจาก1ไปถึง100นะครับผมก็จะนานขึ้นนะครับผม กดบวกไปนะครับผมก็จะมีเครื่องดนตรีให้เราเลือกมากมายนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมให้เรากดไปที่คอร์ดนะครับผม โอเคนะครับผม คอร์ดเพลงเรารักแกนะครับผมก็จะ มีคอร์ดประกอบไปด้วยคอร์ด C G A minor F นะครับผมมี4คอร์ดวนทั้งเพลงนะครับผมซึ่งผมได้เซตคอร์ดมาแล้วผมมีคอร์ดดังนี้นะครับผม C G A minor F นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เล่นเลยแล้วกันนะครับผมจะสอนทำเลยนะครับผมโอเคถ้าใครที่อยากทำก็สามารถไปทำตามก็ได้ที่บ้านนะครับผมเครื่องดนตรีที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็น Music Box นะครับผมซึ่งเสียง <laughs> ก็จะคล้ายๆต้นฉบับเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิด metronome ครับ การเปิด metronome นะครับไม่ยากนะครับผมมันเป็นสีเทาๆอยู่แล้วก็กดให้มันเป็นสีฟ้าแค่นั้นแหละนะครับผม แล้วเราก็นับจังหวะลงเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ไป นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอร์ดนะครับผมคอร์ดผมจะใช้เป็น Music Box นะครับผม โอเคนะครับผมแล้วเราก็จะเล่น ใช้ นะครับผมเปียโนประกบไปอีกทีนึงนะผมให้มันเป็นแบบเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งนะครับผมโอเคจัดไป นะครับผมให้เรามาลดเสียงนะครับผม ลดลงมา ประมาณนี้นะครับผมให้มันได้ยินสักนิดหนึ่งก็พอแล้วนะครับผมเสียง สำหรับเสียงเปียโน นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปนะผมเราก็จะไปเล่น เมโลดี้นะครับผมเมโลดี้เพลงนี้ก็ง่ายๆนะครับผมให้เราปรับอันนี้มาเป็น นี่นะผมประมาณ60แล้วกัน ที่ผมปรับมาช้าๆอันนี้คือ BPM ก็คือจังหวะนะครับผม ที่ผมปรับมาช้าๆก็คือจังหวะมันจะได้ช้าๆเราจะได้เล่นเมโลดี้ง่ายๆนะครับผมถ้าเราปรับจังหวะเร็วเราก็เล่นเร็วดิใช่ปะเราก็เล่นตามไม่ทันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะใช้อะคูสติกนะครับผม เมโลดี้เพลงนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับผมประมาณนี้นะผมวนไปโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการเลยนะผมเฮ้ยผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะทุกคนก็ ถ้าใครอยากทำตามนะผมก็เปิดแอป Walk Band แล้วก็ทำตามได้เลยนะผมมันง่ายมากนะผมเพลงนี้ง่ายที่สุดละแต่แบบ เพลงบีทมันดีนะผมบีทมันดีจริงเพลงเนี้ยก็ดังนะผมก็ดังไป <laughs> โอเคนะครับผมไป นะผมพอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ ให้เรานะครับผมไปปรับเป็นเร็วๆนะครับผมเป็น80เหมือนเดิมนะครับผม นะครับผมเป็น80ปุ๊บแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมฟัง แล้วผมพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับผมให้เรามาที่ drum pad เลยนะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกไปที่ DM Kit นะครับผมสำหรับใครที่ ไม่มีเครื่องดนตรีนะครับผม ให้กดมาที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ไปโหลดเอาเลยนะครับผมโหลดฟรีนะทุกคนใช้ Wi-Fi โหลด แล้วก็ให้เรากดมาช้าๆก่อนนะครับผมเราจะไม่ทำเร็วๆนะครับเพราะว่าเรายังไม่แบบมือฉมังไง แอปนี้มันใช้ทำเล่นได้อย่างเดียวนะผมไม่สามารถใช้ทำบีทแจกได้นะ รู้ไหมทำไมก็ดูดิทำออกมาแม่งไม่ตรงจังหวะสักที นะผมมันไม่ใช่แอปทำบีทโดยตรงนะมันเป็นแค่แบบแอป band อะมันเป็นแอปวงดนตรีเอาไว้เล่นแบบใส่กันอะเข้าใจว่าแบบ ที่พวกเขาไปประกวดรายการอะไรอย่างนั้นนะเขาประมาณนั้นมากกว่านะครับผม มันไม่เหมาะสำหรับการทำบีทอย่างยิ่งนะครับผม การ mix เพลงก็ทำได้นะแต่ทำได้แบบแค่กากๆนี่นะ mix เพลงผมว่าแอปในโทรศัพท์ก็มีดีๆเยอะนะแต่ว่าผมว่าถ้าจะให้ดีก็ใช้คอมเลยดีกว่าไม่ก็โน้ตบุ๊กนะผมง่ายๆไม่ก็ iPhone นะผมถ้าสมมติเนี่ยผมจะบอกถ้าใครแบบมาทำเพลงแล้วอยู่ช่องผมนะผมจะให้ความรู้นะผม ในความคิดผมนะผมคิดว่าถ้าจะเริ่มทำเพลงอ่ะ เขาอ่ะ ใช้คอมใช่ไหม ไม่คอมก็โน้ตบุ๊กรองลงมานะครับผมถ้าใครมีงบน้อยนะครับผมแนะนำให้ซื้อ iPhone นะครับผม iPhone มือสองอ่ะอะไรก็ได้ แล้วก็ในแอป GarageBand นะผมสามารถทำเพลงได้นะครับทำ beat mix เสียงได้นะครับผมใช่มันดีมากใครมี iPad อะไรเงี้ยก็ทำได้นะผมใน iOS อ่ะนั่นแหละ ใครที่ไม่อยากเริ่มต้นแพงนะครับหรือใครมีงบหน่อยก็โน้ตบุ๊กมีเอาคอมไปเลยอย่างนี้นะครับผมถ้าใครจะเริ่มทำเพลงแต่ถ้าเริ่มต้นก็ทำในมือถือนี่แหละแบบลองฝึกๆดูก็เลย เก็บตังค์ซื้อ iPhone สักเครื่องนึงมือสองอะไรอย่างนี้นะครับผมเอามาทำเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะผมถ้าเราเริ่มต้นดีอะไรทุกอย่างมันก็ดีนะครับผมทุกคน ถ้าจะทำทั้งทีก็ทำให้ดีไปเลยนะผมอย่าไปขี้เกียจนะผมเหมือนผมนะอย่าขี้เกียจ <laughs> โอเคนะผม ผมจะทำอะไรผมจะใส่ hi-hat นะผม โอเคนะผมไป นะครับผมพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับผม ก็ ให้เรานะครับผม Copy ตัวนี้มานะครับผมให้เรา Copy ตัวนี้มา ก็มาให้หมดเลยนะครับผม นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการทำเนื้อร้องนะครับผม ผมก็จะตัดตรงนี้มาแล้วกันนะครับผมตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้โอเค ปุ๊บเราก็ตัดข้างหน้าออกมา เนี่ยดูดิจะทำยังไงวะเนาะว่าปะ ถ้าทำบีทอะ ทำเป็นวันอะ นี่นะครับผม แล้วก็ตัดมา ฟึบ นี่ ตัดมา ฟึบประมาณนี้นะผม เราเอามาติดได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้หรือเปล่า จึ๊บ ตัดตรงนี้ออกไปแล้วกัน อันนี้เป็นการตัดท่อนนะครับผมให้มันแบบให้มันลงตัว นะครับผมแล้วเราก็ลากอันนี้เข้าไป ง่ายๆนะครับผมง่ายๆฟึบละเอ้า ตกใจลากอันนี้เข้ามานะครับผม นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ ฟัง <laughs> ตรงเปรี้ยนะครับผมแล้วเราก็ลากไอ้นี่เข้ามานะครับผมนี่ลากให้มันมาตรงกันนะครับผมมันจะได้ ขึ้นพร้อมกันนะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับผมลองฟังดูดิท่อนเนี้ยมันโอเคไหม ผมว่าอันนี้มันขึ้นเร็วเกิน เนี่ยไอ้ music box ขึ้นเร็วเกิน ประมาณนี้ลองดู โอเคนะครับผมลงตัวแล้ว แล้วก็ให้เรานะผมไปใส่กลองนะครับผม กลองก็จะใช้เป็น อันไหนเสียงใกล้เคียง เรารักแกเท่าไม่ได้ เรารักแกเท่า หรือว่าอันนี้วะแกเท่าที่ อันไหนวะ เท่าที่ จะรักได้ คอยเทคอันไหนได้วะ เท่าที่คนก็อันนี้แล้วกันอันนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดละ <laughs> โอเคนะผมให้เรามาเดี๋ยวผมจะปรับอันนี้ขึ้นมาแล้วกัน กลองมันตีไม่ยากนะผมโอเค ก็กดเข้ามา กลอง pattern มันก็จะประมาณนี้นะผมเรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอยเทคอะไรประมาณนี้แหละผมก็ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวเราไป โอเคประมาณนี้โอเค เรารัก ทุกคนนะผมก็จะประมาณนี้ แล้วเรานะผมก็จะไปใส่ hi hat นะครับผม hi hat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  เรารักแก hi hat ผมจะใส่เป็น อันนี้แล้วกันนะผม เฮ้ยทุกคนผมว่าเสียง hi-hat ไม่โอเคนะผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผมนี่นะผม เราก็กดเปลี่ยน เสียงเครื่องดนตรีนะครับผม กดเป็นอันนี้ นี่ กดไป นะครับผมประมาณนี้โอเคโอเคโอเคแจ๋วเลย นะครับผมแล้วเราก็มาลดเสียงตรงนี้ลงสักนิดนึงผมอย่าให้ hi-hat มันดังเกินไป มันจะไม่เพราะนะครับผม ในการทำบีท นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วผมให้เราไปฟังนะผมเดี๋ยวผมให้ฟัง ฉบับเต็มแล้วผมก็ขอจบคลิปก่อน โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครได้อะไรเยอะอะไรน้อยก็ นะผมตามนั้นผมก็พยายามสอนเต็มที่นะผม ไอสัตว์พูดไม่ชัดละ <laughs> โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผม สำหรับที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมใครที่อยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะผมกดไลค์มาถึง100ไลค์นะผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะผม โอเคก็อย่าลืมติดตามเพลงใหม่ของผมด้วยนะเพลงใหม่ผมจะออกในเร็วๆนี้นะผมเป็นเพลงที่ไพเราะเพราะพริ้ง โอเคนะผมรอติดตามแล้วกันวันนี้ก็เสียเวลามากแล้วผม โอเคผมต้องขอเวลาไปกินข้าวกันละหิวข้าวมากนะผมสวัสดีนะผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ